แซ่บแท้พี่น้องมาเด้อมากินน้ำกัน เอ๊ สีสันน่าทานมากครับเสร็จแล้ว ขอแก่ข้าวไว้เด้อพี่น้อง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณครับ ขอบคุณเด้อครับ
ขอ ขอให้มีความสุขลำลำเรื่อยๆจ้า Happy birthday จ้า
สาธุตาสาธุ สวัสดีครับครัวชัวร์แนมาแล้วครับมื้อนี้ผมสิมาตำเอ่อเมลอนครับที่เอามาล่ะที่เอามาหมู่บ้านเนี่ยครับเมลอนหน่อยมาตำเมลอนใส่ข้าวปุ้นกับแซลมอนนี่ครับลองลองเบิ่งว่ามันสิเข้ากันบ่ครับมามาเบิ่งเลยครับ ใส่พริกครับ เผ็ดตามใจชอบเลยครับเทียมลองใส่กระเทียมบ้างครับ ห้าหกกลีบ หาผงชูรส บึ้ม โอ้สลาย น้ำปลา ปลาร้าของอร่อยนัว สองครับ พอดีเลยกำลังพอดี น้ำตาล มันจะตัดเผ็ดเลยครับ ตัดเผ็ดตัดเผ็ดได้ดีแดง <laughs> มักเผ็ดครับ วันนี้ผมจะใส่ ปูดองปูหน้าดองครับปูหน้าดองน้ำ ปูนาดอง แซ่บๆ ใส่มะเขือเครือ อันนี้อันนี้อันนี้ได้ครับบ่ต้องบ่ต้องหั่นก็ได้ครับแค่แบบ บุกๆให้มันมันก็แตกแล้วครับ มักลูกบ่แตกน้ำ มักกินแบบ มะเขือ เครือ ชอบเปรี้ยวหวาน อืมใส่เยอะๆอืม อืมสีสันพี่น้อง ครับตามใจชอบเลยครับเผ็ดตอนหน่อยตอนใหญ่ก็ตามใจชอบเลยครับไม่ร้อนมันลูกน้อยหนึ่งแต่มันหวานหอมมันมันมันอันนั้นเลยครับ นี่เลย มักลูกใหญ่มักชิ้นใหญ่ๆกับเห็ดใหญ่ๆเลยครับตามใจชอบ เมลอน อาจจะใส่จาก สองลูกพอละครับ พอมันหลาย กินคนเดียวนะครับ พอแล้วครับ ว้าวน่ากินนะครับ น่ากินมาก นี่ครับ บึบ อืม อืมแซ่บแท้พี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันจะแซ่บหลาย อ่ะมาพี่น้องโอ้เป็นจะแซ่บ โอเค สีสันน่าทานมากครับ มาเด้อมากินน้ำกันพี่น้อง อืม จะแซ่บหลาย อ่ะ นี่แซลมอนละใส่เลยครับ สดๆเลย ไม่ไหม มาเด้อครับมากินด้วยกันน่าแซ่บมาก อันนี้เป็นฝั่งพุ่งมันด้วยครับ นี่เลย อุ้ย คักๆเลยพี่น้อง สวัสดีเป็นทางการนะครับพี่น้องมื้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเห็ดมันเรียบร้อยแล้วเพียงมากินน้ำกันได้พี่น้องได้เพียง อืมเป็นแซ่บ ตำ อันนี้ตำเมลอนหน่อยนะครับที่เอามาว่านี่แหละครับกับปลาปลาแซลมอน ซีซันดาแซ่บบ่อืม มาเด้อกินข้าวมาเด้อ มีคนผ่านมีคนงามผ่านพี่น้อง โอ้ยอันกินคอยกินเสียนกันอืม แซ่บ แซ่บเด้อ อืม ไปใกล้กันพี่น้องอู้อู้แตกเฮีย อืมหวาน เคยมามักกินปลาแซลมอนดิบๆกับ ขออภัยด้วยครับเด้อปกติเขาต้องกินแบบนี้แหละครับ หรือลองค้นกลับไป ดองซีอิ๊ว มันก็จะหอมอีกแบบครับ เงา อืมครับ ปูหน้าดอง ดองไม่ไหม้เลย อืม หอมน้ำปลา ขนมจีนเส้นน้อยพอด อืม สับ สุดยอดเลยครับ อืมแช่น้ำไปก่อน ดองน้ำส้มตำ อืมแซ่บอร่อยมาก อร่อย มัน หวาน อร่อย มาก <coughs> พอยังไม่ยังกินไม่กินน้ำกันเด้อครับเด้อ <coughs> ต้นตัวยังไงไปเลย โอ้สุดยอด เผ็ดสะใจ อืม มันละ มุนาดอง <coughs> อืม ลองกินตอนยังไงพี่น้องจะเข้าปากเลยบ้าง <laughs> ชิ้นใหญ่มาก อืม อืม สุดยอด อร่อยสุดๆ ไม่ดันไม่ใช่หอมครับหอมก็แตงอีก แซ่บ เข้ากันเลย สดเลย อืม แซ่บเลย อืมแซลมอนคลุกน้ำส้มตำ สุดยอด อร่อย อืม พี่น้องลองเรื่องให้กินเด้อครับ พออยู่ไกลอยู่ไกลกะเขามีปลาแซลมอน ดูมีปลาแซลมอนก็ได้ครับ คันคันบ่มีเมลอนก็ได้ครับเอาแตงมาตำแทน แซ่บอีหลีครับ สุดยอดแล้ว อืม อืม ขอแนวแก่ข้าวก่อนนะครับพี่น้องนะแป๊บนึง ขอบคุณครับ มาขอแก่ข้าวจังหน่อยหนึ่งก่อนครับพี่น้อง มาเด้อมาแก่ข้าวกัน อืม สุดยอดกินต่อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวแก่ข้าวละ อืมเกือบบ่ได้นะ เกือบบ่มีคนใจเดียวเนี่ยแก่ข้าวมาให้ <laughs> เจาะเข้ากันหลาย มันฟินมากครับพี่น้อง สุดยอดเลย ปลาแซลมอนสดๆ ถ้าคนคนแรกเขาบอกว่าเขามาอันนี้มาจากนอร์เวย์ครับ พันธุ์เนี่ย หนุ่มบะข้าว ก็ต้องดองก็ได้ครับ แต่คนแต่ละคนบ่มักอีหลีนะเอาไปดองก็ได้ครับดองน้ำปลาน้ำซีอิ๊ว น้ำปลาน้ำซีอิ๊วผสมน้ำตาลครับ นี่แหละครับ เราเคี่ยวน้ำตาล กับน้ำปลาผงซีอิ๊ว รอมันเย็นแล้วก็ค่อยไปนั่นค่อยเอาไปดอง สูตรไผ่มีมีหลายสูตรครับสูตรดองไปเบิ่งในเน็ตก็ได้ครับบ่ยาก ยอด ปูหน้าดอกหน่อยตัวน้อยดอกน้ำปลา สุดยอดเลย เพิ่นจะเอา น้ำปลาแล้วตำกระเทียมแล้วก็ใส่น้ำตาลเคี่ยวน้ำตาลใส่หน่อยหน่อยนึงมันจะหอมเลยหอมกระเทียมนะครับ อืม ดอก อืม ตากล้องคนว่าจงไว้ให้กินในเด้อสั่น <laughs> จักสิเหลียวบ่พี่น้อง มันแสบกับจะอาจจะว่าเหลือ อืมน้ำมะนาว บีบสีกัน มันต้องออกเปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยวหวาน สุดยอดเลยครับ อืม อร่อย อืม แซลมอนคลุก น้ำส้มตำตัวเนี้ยไม่ใช่คลุกฝุ่นเนี่ย สุดยอด มันอร่อยมาก แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อยากได้ครับเด้อ เสือมันเลอะ อยากให้มากินนั่งกินน้ำกันเด้ แซ่บ สะใจหลาย อืม ปูนาดองเป็นตัวตัวไปแล้ว อืม แซ่บหลาย แก้ข่าวสักหน่อยหนึ่ง อืม ฟินมาก มาต่อครับต่อ โอ้ เอาแค่แค่เฮ็ดแต่แค่เฮ็ดแต่น้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดกับปลาแซลมอนนี่ก็ได้แล้วครับ โอ้ลืมเดี๋ยวแป๊บเดียว นี่วาซาบิ โทษนะครับเด้อ ลืมผงวาซาบิ เออลืมมัน นี่นะครับ โอ้โหฟินอีกแบบ อืม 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 ได้ กลาง อืม อืม อร่อย อืม วาซาบิ โอ้ อืมแซ่บ อร่อยมาก แซลมอนสามชิ้นนี่จะไว้ให้ตากล้อง เพิ่นว่า จะกินเบิดเดอร์สั่น กินเบิดมีงอนเพิ่นว่า ปลาเป็นเลาะเพิ่นว่า ปรับมื้อนี้ปลาเป็นเลาะเป็นตากล้องคือเก่าครับ อืม จับ อืม อืมสุดยอด ปรับไปรอบไปใส่บุเนี่ยบ่เห็นเงียบมาก อ๋อ อืม เขาแก่ข้าวไว้เด้อพี่น้อง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
<laughs> ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณเด้อครับสา
ขอ ขอให้มีความสุขลำลำเรื่อยๆจ้า Happy birthday จ้า
สาธุตาสาธุ คุณน้าเพิ่นเอาเมลอนเพิ่นนะเป็นของขวัญวันเกิด
โอเค เขาก็ตีเมลอน
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพอดี
ว่าหายไปใส่มันบอกไปเตรียมเค้กให้ว่าซั่น
อ่า มาเตรียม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 นี่โอ้เป็นเป็นเมลอนที่เอามาว่านเลยนะ
แต่ว่าเตรียมบ่ทันก็เลยเอาเมลอนให้ล่ะโอเค
มันบ่ อืมเดี๋ยวตอนแรก
อ่ะซิมเบิ่งหวานหวาน
หวานบ่เนาะโอเคซิมกันได้บ่พี่น้องอันนี้เอาไว้ให้ป้าเป็นเหล้าเพิ่นกินนี่แหละ อืมอืมขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า
อืมแซ่บหวาน
ขอให้ช่องปังๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่มาอวยพรวันเกิดให้ มีวันเกิดครบรอบจักปีบุหลัว <laughs> เฒ่าแล้วพี่น้อง อืม ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอให้ทุกคนทุกคำอวยพรเด้อครับจงกลับหาคนคนอวยพรให้เด้อครับเด้อ ขอให้มันทุกคำเจริญรุ่งเรืองนะคิดหวังสิ่งไหนก็ขอสมรับมาตรปรารถนาคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้ร่ำให้รวย เงินในน่องทองไหลมาจะเจ็บไปจนจะเป็นหนี้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมื้อนี้ขอขอชิมกันมื้อนี้ก็ขอ มื้อนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับเด้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อผู้ใดบ่กินดิบก็ขออ่าอภัยหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครัวชัวร์แน่ <coughs> ได้เพจ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยครับเด้ออาจจะอันนี้ก็ มื้อนี้เหลือก็ขอลาไปแล้วครับอย่าลืมเด้อตำ ตำเมลอน เมลอนอ่า แซลมอนแซ่บอีหลีครับมื้อนี้ไปไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
Happy birthday จ้า
ขอบคุณหลายๆครับ